สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุดหันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนภารกิจสร้างสุข
ดินแดนแห่งความสุข สถานที่ที่คอยดูแลระดับความสุขของโลกมนุษย์
อืม สวัสดี สุขจอยบูมบูม
สวัสดีครับอาจารย์หันษาที่เรียกพวกเรามาวันนี้แสดงว่าคะแนนสอบของเราออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วสุขคะแนนของพวกเธอสามคนเป็นที่น่าพอใจมากเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่พวกเธอจะต้องลงไปเป็นผู้พิทักษ์ฝึกหัดบนโลกมนุษย์
ว้าวเจ๋งไปเลย
เดี๋ยวก่อน อาจารย์อยากให้พวกเธอมาดูนี่ซะก่อน นี่คือ Happy Meter เครื่องวัดความสุขจากบนโลกมนุษย์ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าหัวใจได้ร่วงหล่นลงมาอยู่ในระดับความทุกข์ก็เพราะว่าตอนนี้ความทุกข์ได้แผ่กระจายไปทั่ว
เป็นหน้าที่ผู้พิทักษ์ความสุขอย่างเราที่ต้องลงไปช่วยเหลือพวกมนุษย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถ้าหากพวกเธอทำให้หัวใจใน Happy Meter ลอยกลับขึ้นมาได้พวกเธอก็จะผ่านการทดสอบและได้เป็นผู้พิทักษ์เต็มตัว ตามอาจารย์มาทางนี้
ดินแดนปีศาจ
น่าเบื่อจังโลเลไปหาอะไรเล่นกันดีกว่า
เขาบอกแล้วไงว่าให้ความทุกข์มันมากกว่านี้มากจน Happy Meter บนสวรรค์พังไปเลยก็ยิ่งดี
ตอนนี้ดินแดนแห่งความสุขได้ส่งผู้พิทักษ์ความสุขไปโลกมนุษย์
จะว่าอะไรนะ รีบสั่งใครก็ได้ไปขัดขวางพวกมันเร็วเข้าสิ
งั้นข้าไปเองท่านพ่อก็อีแค่ทำให้พวกมนุษย์มีความทุกข์ข้าทำได้สบายสบาย
ไม่ต้องมาอวด เจ้ามันเหลวไหลมาแต่ไหนแต่ไรเห็นทีข้าต้องพิจารณาใหม่ว่าใครควรจะสืบทอดตำแหน่งราชันปีศาจ
ไม่ได้นะท่านพ่อข้าเป็นลูกท่านก็ต้องได้เป็นราชันปีศาจสิ
ท่านราชันปีศาจขอรับให้นายน้อยไปจัดการผู้พิทักษ์ความสุขนั่นดูก่อนรับรองท่านราชันจะต้องไม่ผิดหวัง
อืม
ก็ได้งั้นข้าจะให้เจ้าไปอยู่บนโลกมนุษย์เพื่อพิสูจน์ตัวเองอย่างที่เจ้าพูดโลเลเจ้าก็ขึ้นไปช่วยโมโหอีกคน
ขอรับ
แล้วข้าจะกลับมาพร้อมรับตำแหน่งเตรียมคำชมไว้ให้ข้าด้วย
เอาละหน้าที่ของพวกเธอก็คือทำให้คนในชุมชนนี้มีความสุขทั้งกายและใจทุกทางกายที่มนุษย์จะต้องเผชิญอยู่ทุกวันทั้งโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุและทุกข์จากความแก่ชราทั้งร่างกายล้วนแต่ต้องมารักษาณที่แห่งนี้
หมอคะนั่นเด็กบินได้
อาจารย์หันษาคะแล้วพวกมนุษย์จะไม่ตกใจเหรอคะที่เห็นพวกเราเนี่ย
ถามได้ดีมากจอยอาจารย์จะปล่อยพลังวิเศษให้ทุกคนไม่แตกตื่นเวลาเห็นพวกเธอแล้วกันนะ
นี่คืออะไรเหรอครับอาจารย์หันษา
ที่อยู่ของพวกเธอยังไงล่ะ หาสระบัวให้เจอแล้ววางฐานดอกบัวไว้ในสระมันก็จะกลายเป็นฐานทัพเล็กๆของพวกเธอเอาไว้พักผ่อนและทำภารกิจ ในนี้จะมี mini Happy Meter เอาไว้ตรวจสอบระดับความสุขของพวกมนุษย์ในชุมชนแห่งนี้ด้วย
แล้วสระบัวที่เราต้องไปวางฐานดอกบัวเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอคะ
สระบัวที่พวกเธอจะต้องไปอยู่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่มนุษย์ยึดเป็นที่พึ่งทางใจ ยามที่ทุกข์จากจิตใจยังไงล่ะ
ทุกข์จากจิตใจเหรอฮะ
อยากรู้ก็ลองหาดูเองสิ
ครับ อ้าวไปซะแล้วอย่างนี้เราจะหาสระบัวเจอได้ยังไงอ่ะ
บุ้ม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 
ใจก็เห็นด้วยกับบุมบูมนะนี่ต้องเป็นบททดสอบของเราแน่เลย
ขอโทษครับพอจะรู้ไหมว่าแถวเนี้ยมีสระบัวเออเออเออไม่รอเลยแฮะ
ไม่มีใครสนใจเราก็ดีอยู่หรอกนะแต่แบบเนี้ยมันเกินไปหน่อยไหมเนี่ย เอ้ย นี่ขอโทษนะพูดเป็นไหม
เอาเถอะนะเราลองเดินหากันเองก็ได้
โลกมนุษย์เนี่ยวุ่นวายจริงๆเลยเนาะ
คุณลุง
เป็นยังไงบ้างคะลุงเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
โอ้ยสบายมากหนูโชคดีนะถึงบ้านพอดี
ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ไหนบอกว่าจะกลับตั้งนานแล้วไง
ก็ฉันติดรับผู้โดยสารแล้วนี่รถก็ดันมาเสียอีกโอ้ยปวดหลัง
เอาอีกแล้วมุกปวดหลังอีกแล้วคราวหน้านะหามุกอื่นบ้างนะใช้ให้ทำงานก็ไม่ยอมทำหาเรื่องตลอด อ้าวหนูหนูกินอะไรกันดีจ๊ะ ไม่เป็นไรครับคุณป้า โอ้ยคุณเขินอะไรกันแถวนี้เนี่ยใครๆก็เรียกป้าละไมกันทั้งนั้นแหละแล้วนี่พวกหนูน่ะเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอถ้าหิวก็แวะมาร้านนี้ได้นะแล้วนี่ก็ลุงพรรู้จักกันไว้สิลูก
ป้าละไมคะแถวเนี้ยมีสระบัวอยู่ใกล้ๆบ้างไหมคะ
หนูหมายถึงว่าสุขสันต์เหรอจ๊ะโอ้ตรงไปทางโน้นไง
ขอบคุณค่ะ
ว้ายตายแล้ว
<laughs> ดูท่าทางนายน้อยจะเสน่ห์แรงนะขอรับสาวเห็นยังกรี๊ดเลย โอ้โห แจ่มนี่นาน่ารักจังเลยครับนายน้อย เฮ้ย โอ้โอ้ยเฮ้ยนายน้อยทำอะไรอ่ะโอ้ยเจ็บตือเฉยๆได้ไหมอ่ะ เจ้านายเราควรจะมีที่อยู่นะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะสงสัยเอา
รู้แล้วล่ะน่า ได้การละ คุณปู่ครับเป็นยังไงบ้าง มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปนั่งพัก
หน้าเองเหมือนกับหลานชายข้าที่ตายไปเมื่อปีที่แล้วเลย
เฮ้ยเข้าทางแล้ว น่าอิจฉาหลานชายปู่จังเลย
จะไปอิจฉาบ้าทำไมมาตายไปแล้วนะ
แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีปู่ดูแลตอนที่ยังมีชีวิต แต่ผมไม่มีใครดูแลเลยผมต้องอยู่คนเดียวมาตลอดถ้าได้ใครสักคนมาดูแลผมก็คงจะดี
เอางี้สิมาอยู่กับข้าไหมล่ะ
จริงเหรอปู่
แล้วเอ็งชื่ออะไรล่ะเรียกข้าว่าปู่ไม้ก็แล้วกัน
เออชื่อเด็กชายโบครับ
เออ <laughs> ชื่อเท่ดีมาเข้ามาข้างในสิ
ชื่อเฮยเป็นบ้าเลย
น่ารักดีออกนายน้อย
มนุษย์เอ๋ยพวกแกเสร็จฉันแน่
มีอะไรเหรอกระปุก
บุ้ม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 
ขอบใจมากนะที่ช่วยจับหมาของน้าให้
บุ้ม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 
ฮะพูดว่าอะไรนะ
สวัสดีครับพวกเราอยากจะถามทางหน่อยว่าวัดสุขสันต์น่ะไปทางไหนครับ
อ๋อจะมาหาหลวงพี่จิตติเหรอน้ากะว่าจะไปหาหลวงพี่จิตติอยู่พอดีปะเราไปด้วยกันเลยไหม น้าชื่อเมธีนะพวกหนูอยู่แถวไหนเหรอทำไมไม่คุ้นหน้าเลย
เราเพิ่งมาถึงเองครับจะมาอยู่ที่วัดสุขสันต์ผมสุขครับแล้วนี่จอยครับ
บุ้มบุ้ม
ว่าไงกระปุก วันนี้ไปโซนที่ไหนมาบ้างล่ะ
นมัสการหลวงพี่จิตติ
อรุณสวัสดิ์โยมเมธี
สามคนนี้เขาบอกว่าจะมาอยู่กับหลวงพี่นะครับ
ที่นี่มีสระบัวไหมครับ
โน่นไงสระบัว
โอ้โห สวยจังเลย
วัดก็คือที่พึ่งทางใจโดยเฉพาะสำหรับคนในชุมชนนี้
ยามที่ป่วยทางกายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ยามที่ป่วยทางใจก็ให้มาที่นี่ แต่คนสมัยนี้น่ะไม่ค่อยมาวัดกันหรอก
มิน่าล่ะ ทั้งป่วยกาย ทั้งป่วยใจ ระดับความสุขของมนุษย์ถึงได้ลดลงขนาดนี้น่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ผู้พิทักษ์ความสุขอยู่ตรงนี้แล้ว เราจะจัดการเอง พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ทะทะมาโน ปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก สวัสดีครับ
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย